โอ้โห มีแต่กอใหญ่ๆ
ลึกนะ ใหญ่ มีดอกด้วย สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ออกเลาะห้วยเลาะหนอง
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้ว
มี นี่
กับเมนูนึ่งเห็ดนึ่งหน่อข่าบ่าวเคน
ปิ้งไอเดีย เราจะมาหาผัก ตามธรรมชาติไปปลูกที่บ้านเราอันนั้นก็คือ ผักก้านจอง
เอาเสียมไปนำไหม เอาหัวเข็มไปเอาเสียมลงมาติ
นะลองเบิ่งก่อนลองเบิ่ง
เอาถังลงไปนำไหมใส่หยังสิถือมาทีละอันค่ะ
ลองเบิ่ง บ่ลองเบิ่ง
ต้นน้อยๆนั่นต้นหน้าน่ะ นี่เอาคุเอาถังมาใส่
ยาย ไม่ได้หลายต้นอยู่นะ
ผักตบบ่เคนก็ว่าสิเอาเมื่อใส่บ่อปลา เอาถังมาใส่ผักตบนำ
โดนงัวกินนั่นเนาะ
บุโมแม่นวัวแถวนี้ก็เจ้าเลี้ยงควาย
เอ้ยมันเอาง่ายอยู่สติ๊กนี่ดิ
เป็นไง เออเอาเออเอาแบบมันเลยเอา
ถ้าถอนไปแบบนี้
เออ
อุ้ยอย่าเพิ่งมานะ
ควาย มันสิลงมาหาบ่เคนแล้วนี่
อย่าเพิ่งมานะอมอนะ
เต็มเลยจ้ะอู้ผุนทางผุนแห้งหลายบ่เคนเลย
มันหลายผักก้านจองบ้านเฮาสติ๊กมัน ไม่รู้หรอกโอเคมาตกปลาบ่อย
เออ
ไปตกใจ
สัตว์ประหลาดหลายพี่น้อง
ประหลาดหลาย
สัตว์ประหลาดหลาย
ลงมาไหม
บ่ได้ มันยังต้นน้อยอยู่ซำนี้แหละพอดีเอาไปแปะ พอดีเอาไปปลูก
นี่เราต้องเอาแบบนี้เด้อนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
เนาะ
ระวังยอดมันหัก
ใบมันคือขาดแบบนี้
ก็ย่าเดี๋ยวมันแตกยอดใหม่เออ
มันโดนงัวโดนนั่นนี่กินบ่
ควาย
กินบุกเอาต้นใหญ่ก็
ไป
น้ำบ่ลึกก็
มีทั่วเลยจ้ะให้ดิพูดดิผักก้านจองธรรมชาติสาวติ๊กมีที่ว่างปีเนี่ยค่ะสาวติ๊กเลยว่า สิให้บ่าวเคน ชวนบ่าวเคนเห็นน้ำแหละบ่าวเคนชวนสาวติ๊กว่าเห็นอยู่
โอ้อยู่ข้างนอกเอาง่ายถอนขึ้นเลยสติ๊ก
อุ้ยเห็นดิ เอาใส่ถังเลยใส่ถังเลยมันจังบ่ฮัก น้ำลึกเขาใดมันก็ลึกตามน้ำมาแหละ
เบิ่งให้ น้ำหน่อยเด้อมันอย่างก็แข้งขาเอิ้นกันได้
ตัวใครตัวมันตัว
เลาะมาพี่สติ๊ก ไอ้ตู
ปาดบ่าวเคนปลา
ป่าเนาะ
เออ
ไม่ได้มากิน
โอ
ดอก้
ได้กินพร้อมต้นนี้ ลุยเปียกเลยบ่าวเคนอย่าไปย่าน
งานอยู่
<laughs> ผู้จุ่มผู้แห้งหลายเดี๋ยวค่อยเลื่อนรถไปเนาะ
เลาะไปเรื่อยๆ เอาขึ้นไปทางพี่เอาเนาะ
โอ้โหเสียงปลา บ่าวเคนมาตีเบ็ดคือบ่ได้ปลาซะ
บ่เคยมาทางนี้
เอาบ่
มาเบิ่งแต่บ่เคยมาบ่เคนย่านน้ำมาไหลจริงน้ำมันพอดี
เออ
เต็มเลย ปุ่น
เก็บเก็บเก็บเอามือปลูกมือปลูก
กินของดีแล้วจะไปซื้อเขาทำไมตั้ง10 บาท
จักแล้วเนาะนึกว่าบ่มีค่ะแนมลงมาอยู่เห็นแต่ผักตบเขียวๆนึกว่าบ่แม่นผักก้านจอง ที่ไหนได้ละผักก้านจอง
ลองดู
นั่นแหละ เพิ่นออกหมากออกหยังแล้วเพิ่นก็หล่นใส่แล้วโอ้ยเฮาก็บ่ต้องอันนั้นแล้วบัดนี้
ค่อยไปเลือกเอาเนาะ
แม่น
อุ้ยดอกไอ้กำลังยอดอ่อนๆเลย
นี่ต้นน้อยๆนี่ก็มีนี่
ดูดิ
เอองามขนาดเลย เอาเก็บเดี๋ยวจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งทีผู้ จุ่มผู้หลายหลายบ่เคนเลยผู้
เดี๋ยวพี่สิเลาะไปทางนี้ก่อน
บ่เคนจะเอาเก็บผักตบจ้ะบัดนี้ เอากระมังมาใส่ผักตบดึงเอาล่างดีๆ ที่สัตว์ประหลาดไปนำไปลงบ่อเลยเว้ยแค่ลูกแค่หลานนี่ฮันได้เนี่ยได้ <laughs> เอากอใหญ่ๆตอนหนาบ่เคนเด้ บ่มีหนอนบ่
เออ
บ่มี
ไม่เห็นได้ไหม
เออบ่มี ผักตบชวา เอาไปใส่บ่อปลา ไปให้เป็ด ฮึบ ฮึบ โอ้เงาใหญ่ๆ เออเดี๋ยวสติ๊กสร้อยขน ลากขึ้นมาก่อน
เป็นฟัน
เอาผักตบแล้วบอกเคนว่า พาไปเก็บทางพุ่นอีกแนมเห็นแต่ไกลพู มีแต่กอใหญ่ๆเพิ่นว่า
ฟันเด้อ
หื
พอพักตบมันฟันเด้อเดี๋ยว
ล้างดินออกดีๆ
กอใหญ่ทางนี้เลยดิ
เอา
ตามมาตามมา
โอ้ กินยอดได้เลยรุ่นนี้
โอ้ย
ก่อนที่จะปลูกโอ้ย
อู้ทางนี้ยอดเต็มเลย
ปาดไปทางผู้แห้งหลาย
เท่ากับที่สติ๊กซื้อมาเลยดอกก็มี
เออ เอาไปปลูกพร้อมก่อนที่สีลงปลูกก็กินน้ำ
เท่ากับที่สติ๊กซื้อมาเลย10 บาทฮะสติ๊กมัดนึง ครับ
มีแต่กอใหญ่ๆไปดิ
นี่
โอ้ยเอาทางดินได้บอกคิดก็ต้องเอาออกนั่นแหละ
ก็จะได้เดี๋ยวความแห้งเนาะ นี่เดี๋ยวดอกมันเต็มเลยฮะ นี่เดี๋ยวกินได้อยู่บ่ดอกทำนี่
เอา อังน้อยมาเอาไปแก่แล้วหล่น อยู่ที่เฮาเลย
ยอดก่อนนี่
แม่นบอกพี่น้องมันขยายด้วยไอ้นั่นดิเนาะ เม็ดมันดิเนาะ
นั่น
อุ้ยปลาบอกกินขึ้นตรงนั่นขึ้นตรงนี้แม่
โอเคไม่ได้มาตีเพชร
แต่ตัวใหญ่ๆด้วยซ้ำ น่ะพ่อน่ะพี่น้องปลาอย่างมันขึ้นมาใหญ่แท้ผมแม่
เนาะ
โอ้ สามพุ่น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 ตัวนึงพุ่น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 น้องบอกเคนพุ่นนะพุ่นนะ อู้
ขาวไปนี่ดิ กอฮะใบฮะ
โอ้ เห็นแต่ต้นบ่เห็นคน โอ้บ่เคน
เออ
มันเดือดแทะโพดโพ
ปลาก็หลาย
นี่แหม
ไม่ได้มานั่งซิดเป็ดน่ะ
โอ้ปลาแหม มันเป็นคลองสาธารณะเลยจากเพื่อเดินคลองหนึ่งคลองสองคลองสามยังบ่รู้สติ๊กก็บ่รู้คือกัน เพื่อเดินเป็นคลองหนึ่งคลองสองคลองสามบ้านสติ๊กฮะเนาะ
หลายได้อ้อมเบาะนี่เราเลือกเอาได้นี่มัน
เลือกเอาแล้วเลือกเอาแล้วนี่ดิ
เราไม่ต้องห่วงเด้อ
ปลาสติ๊กกระท่วงแต่ปลานี่แหละ มันขึ้นแต่ละดอกมันเป็นต้นใหญ่ฮะนะ น้องเบิ่งเลย สามกอได้นี่เต็มคุเลย
ก็ไม่ใหญ่ไหม
เออ เอาเลือกเอาเลือกเอา ตาสะโอน ผูกไปหอดผู้แม่นเบิดเลย เอาคักๆเนาะบอกเกนเนาะเอามือกินนำ
เอาไปปลูกไว้
มาเอาเทื่อเดียวหนนะบ่ได้มาบ่อยๆนี่
ดอกมันเอ้ยยอดมัน
เอายอดมันไปกินพร้อม มาทางนี้แห้งหลายค่ะ แต่ทางพูดก็เต็มแล้วบอกเคนนะ เอาสัตว์ประหลาดมานำบอก
มีไป
ตามมาไหม
ไม่ดู ยอดอ่อนๆ
แมน
แต่ละยอดแต่ละยอด
น้ำก็ไม่ได้ลึกด้วยนี่เนาะ
มันลึก
เพราะหน้าแล้งมันแห้ง แถวนี้มันแห้งแต่มันจะมีอยู่ช่วงโพที่มันลึก ในคลองเดียวกันนี่ มันอยู่ใกล้ ใกล้เขื่อน
กำลังจ่อเลย
ปลาขึ้นจากเขื่อนได้ดีนะบอกเคนเนาะ
กำลังจ่อดอกจ่อใบอ่อนเลย
บอก
ก็ต้นนั้นเห็นไงครับตก
มันออกดอกมันชิหล่น แล้วมันก็เกิดเป็นต้นน้อยๆในปีต่อไป อะไรอ่ะ เอาใบไม้นึกว่าหนอนกินมัน
นอน ใบไม้ นี่จะใบไม้กันนะ ไม่มีหนอน
พอแล้วพี่น้องเอาไปปลูกจะไปเอาข่างรถพุ่นอีกทางผูกเขาเขียนสิเก็บดอกโอ้เก็บยอดบัดนี้
ยอด ลงมาแล้วก็เอา ยอดไปกินน้ำตัว
ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติเนี่ยอย่าเอาไปปลูกเบิดได้นะ
โอ้ย พี่น้องว่าอยู่ได้แหละ มันบ่อืด มันบ่อืดหรือว่ามันเยอะ
ฮะบ่าวเคนฮะบัวหรือว่าพักไอ้นี่ฮะบ่าวเคน พักเล็บม้าน่ะในหลังบ่าวเคนนั่นน่ะ
ที่ไหน
นั่นแหละ
นี่เหรอ
เป็นใบคือใบบัวน่ะแหม่
อ๋อใช่นะนี่เดี๋ยวดอกมันเล็บมาเอาไหม
เออ เก็บให้แน่เก็บให้แน่
กอใหญ่มาก
เออ พัก บ้านสติ๊กเอิญพักกระน่องมาแต่บ้านพี่น้องภาษาทั่วไปเอิญว่าพักเล็บม้า
เดี๋ยวเงาไปนี่
คำเบิง
นี่ดิ
สติ๊กเห็นอยู่ต้นนึงฝั่งผู้มันหังยังน้อย
นี่ดิ
ป้า ดิแม่นอีหลีนะ
ยังน้อย
ผักเล็บม้า โอ้ได้ทั้งก้านจองได้ทั้งเล็บม้าแบบนี้
กินจากธรรมชาติเราหาอีกแล้ว นี่ทางหลายอยู่
ดิแม่นเบิดเลยนี่ค่ะสีเขียวนี่
เดี๋ยวมาทำเล็บมาก
นะถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกจักหน่อยก็เพราะว่าสิพาเมือปลูกน้ำหะนะบัดนี้ เบี้ยมันน้อยๆ
ซ้ำนี้ได้แน่นี่สติ
เต็มเลยฮะ ได้ เออมันหาก็เริ่ม บานใบมันค่ะ
ดอก
เอ้ยเห็นได้โอ้ยตำบักหุ่งบ่าวเคนเอ้ยถูกใจมากเลย ว่าสิเมือผมมาแวะเอานี่อีกออนซอนต้นมันใหญ่ เอาแต่ต้นใหญ่ๆต้นน้อยๆเขาก็เว้นไว้คือเก่าพุ่นเนาะ
ทำพันธุ์
โอ้ยเอาไปเป็น พัน
พันใหญ่ มันใหญ่มันงาม
สะใจ โอ้โหมีแต่กอใหญ่ๆ
ลึกนะ ใหญ่ มีดอกด้วย ต้น
แต่ค่อยไปเด็ดเอาดอกเพิ่นเนาะ
เขาไปเรียก
แก่แห้งก็เว้นไว้มันจะได้ไปหล่นใส่ นาเฮา
นะครับ
ที่เฮาไว้ปลูกอะไรข้างเถียงอะพี่น้องสติ๊กเว้นไว้บ่ดำนาใส่เอาไว้ใส่ผักก้านจอง นะ เด้อเต็มถังแล้วพุ่น มาเห็นนี่ผัดแวะซะก่อนเพราะว่า
ยังหลายเด้อเต็มเบิด
โอ้ยต้นน้อยๆยังเยอะแยะกว่าจังหน่อยมันก็เป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่นี่ดิ
เต็มด้วย
หมากแก่มันก็หล่นขยายพันธุ์เต็มหนึ่งเลย
เอาเข้ามาอีกเอาด้วยรถจ้ะ
<laughs> คนจะบ่ไหว อ่ะรถเขาจอดเอารถยนต์มาใส่เอาเด้อจ้ะมอไซค์ยันเอามือบ่รอด แต่ตรงยอดอ่อนเอาไปกินกันนี่ดิ นี่ดิตั้งหลายเลยสิไปเก็บเอาอีกอยู่ดอก เอายอดเพิ่นนี่แหละ นี่แหละบ่องที่เราสิปลูกจ้ะ มาถึงก็มาขุด ถอนเอาหญ้าออก เพราะว่า ข้างเถียงคู่ปีสาวติ๊กกะดำนาใส่รถไถลงมาได้มันน้อยเดียว เฮาก็สิถอนก้ามาดำเอาปีนี้ตอนแรกสาวติ๊กก็ว่าสิดำใส่แหละขึ้นไปขึ้นมาโอ๊ย มากินผักก้านจองบอกเคนว่าเห็นอยู่ก็เลย เอาผักก้านจองมาปลูกไว้จ้ะ ไว้กินไว้ทำพันธุ์ก่อนละกันปีนี้เนาะบอกเคนเนาะ ถ้าเขาได้เบี้ยมันปีหน้าหลายเขาค่อยว่ากันสิขยายทางใด มันอย่างก็ตามหลักๆเขาต้องเอาไว้กินก่อน เหลือกินค่อยว่ากันหนนะ นี่เดี๋ยวผักก้านจองกะผักตบเอาไปลงสระลงบ่อแล้วพวก ปลาเขายังมีอยู่เด้อจ้ะแต่บ่หลายปานใดเพราะว่าหน้าแล้งเขาก็กินเรื่อยๆยังไม่ได้เอามาเลี้ยงใหม่เลย
นะ
เอาได้ละแบบนี้
ลองปลูกดู จะได้
ต้นมะกอกที่มันล้มใส่เถียงมันใหญ่แฮงเอาออกบ่ได้รอมันผุจักหน่อยสิ้นปีพูดเลยเนาะ
แหละ
ค่อยตัดออกเลื่อยออก
มันใหญ่แฮง
มันใหญ่แฮง ต้นใหญ่ค่ะ ฝังเลย มันบ่หั่นกะนอนกะยามันบ่เคนเลย หลายอีหลีพุ
ต้นน้อยปลูก เป็นคู่
ใส่ถุงมือก็ เล็บมือเล็บตีนดำกะอย่าว่าแต่ว่ามันหนามเหนิมนู่นนี่นั่นบ่ปักกะ เอา เปลือกหอยอยากหลายเนาะ เปลือกหอยเชอรี่อยากหลาย นาเฮาก็งามงามพี่น้อง กีบก้าบักใหญ่บักใหญ่เลยพุ เข้านี่ ฝังกอไผกอมันเลยเด้อ ให้สติ๊ก เดี๋ยวสติ๊กไปซอยโยนก่อน โยนไว้ให้บ่าวเคน บ่าวเคนกะทอดแต่ฝัง มันจะง่าย ฝังไปนำบนนี้แหละ มันติดมันฟื้นมันหักลุกของมันเองดอกเนาะ
<laughs> คิดเข้ากันแล้วเนาะ
เออ แตกยอดใหม่ของมันเองแหละ
เราต้องมีต้นมันซะก่อน สิได้กินอยู่บ่ล่ะ
ต้นใหญ่เอาไปพิงต้นมะกอกไว้ ถ้ามันฟื้นมันติดเดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำให้มันเนาะ
ใช่
ปล่อยน้ำใส่จะนี่ดิ นี่ปล่อยน้ำให้นาให้นี่เลยใส่ ให้ขุดจักหน่อยให้มันไหลเข้านี้ แต่ให้มันฟื้นก่อน อยากกินก็จังได้มาเก็บง่ายๆ บ่อนนี้
ยามแลงเขาก็เอาน้ำสระไปได้ใส่ไว้
เนาะ
โอ้ หลายอยู่ได้ละ
หลายอยู่แล้ว
เต็มไฮ่น้อยอยู่ได้ละ
<laughs> อะไรเบี้ยน้อยๆ น่ะหลาย ดำคือดำนานี่รถค่อยๆ เด้อมันซ้ำ
บ่ให้ต้นมันหักไปมากกว่านี้หั่นแหละ
ยังบอบบางอยู่
บอบบางอีหลีเด้ต้นอันนี้
ถ้าชุดมันติดชุดนี่แล้วมันสิออกเม็ดแก่แล้วมันหล่นลงปีหน้าก็สบายดอกบัดนี้ค่ะ มันก็สิขึ้นของมันเองโดยอัตโนมัติคิดว่านะ เนาะพี่น้องว่าบ่
แม่นแหละ แต่ที่มันก็ต้องแบบนั้นแหละ
เนาะ เพราะว่ามันก็เกิดจากเม็ดของปีที่แล้วเนาะนี่เนาะ
ใช่
เอาปีนี้ให้ติดให้ฟื้นซะก่อน
ปลูกให้ได้ก่อน
เออ
ได้อยู่ดอก เห็นเขาเจ้าปลูกกันอยู่
เนาะ อ่ะให้บ่าวเคนปลูกแล้วก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต้นใหญ่หายังเลยแค่สาวติ๊ก ตั้ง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 เรียงเรียงเรียงไว้แต่ยังไม่ได้กบดินจ้ะ
ห้าม
<laughs> เรียบร้อยเนี่ยดิ
เป็นหอยน้อย
ได้ให้นึ่งอยู่เบอร์ให้นาน้อยเฮานี่ กลายเป็นผักก้านจองไปแล้ว ยามสิกินกระไต่สะพานนี่เก็บเลยพะนะ <laughs> มาต้องลงน้ำเลย เด้ติดให้ในเด้อ มักกินตำหุ่งข้าวปุ้นจังบ่ต้องซื้อเพิ่นจะติ๊กซื้อตลอดเลยกำละ10 บาท ถ้าเจอในธรรมชาติก็เก็บ แต่ส่วนมากบ้านสติ๊กคันน้อย นี่เพิ่งเห็นตรงนี้ค่ะ เอามาปลูกเลยแบบนี้ เห็นกระล่างตัว นี่แหละ
ลองเบิ่งเผื่อมันติด อย่างน้อยบัดยากก็บ่ต้องเดินไปไกล
เนาะ
ไปหาไกลแล้วไปซื้อตลาด เพราะนั้นเราค่อยเปล่งน้ำเข้ามาเนาะปล่อยน้ำเข้ามา
แม่น ให้มันฟื้นมันติดก่อน
ให้มันฟื้นก่อน
เอาแบบนี้ลาพี่น้องเลยได้บ่ได้มีอย่างคลิปนี้พาไปเก็บผักก้านจองธรรมชาติ มาปลูกไว้ในนาของเฮาเนาะ
มันฟื้นก็ขี้งัวมาใส่น้ำเนาะ
แม่นจ้ะ
สักถังนึง
ถ้าปีหน้าถ้าโอเคมันงามมันอย่างเฮามีที่ขยายเฮาจังขยายเพิ่มไปอีก
ขยาย
มันเป็นผักตลาดได้เลย
ได้แต่ว่ามันหลาย
ร้านข้าวปุ้นบ้านสติ๊กหลายนี่ส่งร้านข้าวปุ้นได้เลย
บ่พอกัน นี่ขายตลาดมีทุกนัดทุกนัดมันเอามาขายเรื่อยๆอยู่
แม่น บ่พอกัน
บ่พอกัน เอานะครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า